เป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งกายะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในกายะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งมนะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งมนะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในมนะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี จิตหลุดพ้น นัยยะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ
ครับขออนุญาตนะครับ
จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ
ครับท่านที่มาร่วมงานกฐินวัดนาป่าพงนะครับในวันนี้
เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่า
ถ้ามาถึงแล้วนะครับท่านที่จอดรถแล้วก็เดินตามทางที่เป็นแผ่นปูนเข้ามาได้เลยนะครับ
จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นเสียงอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง
เดินตรงมาเลยก็จะถึงประรำพิธีนะครับ
ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ
เมื่อมาถึงตรงบริเวณสุดทาง
เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย
ปูนแล้วท่านก็จะเจอ ช่องทางที่จะเดินเข้ามา
เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ
สามารถที่จะหยิบผ้า
จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ
นะครับ แล้วก็เดินเข้างานได้
เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ
เอาผ้ามาวางที่โต๊ะวางผ้าที่มีเจ้าหน้าที่วางผ้า
เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่า
จะช่วยอำนวยความสะดวกให้หลังจากนั้นท่านก็เข้าสู่ที่นั่งของท่านได้ตามอัธยาศัยนะครับ
จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกลิ่นอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง
เมื่อท่านเข้าสู่ที่นั่งแล้วถ้าหากว่าประสงค์จะเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือของท่านถ้าท่านนั่งหันหน้าไปหาประรำพิธีนะครับฝั่งขวามือจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านหน้าตรงที่จอดรถ
ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ
แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นจุดจำหน่าย
จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ
ของที่ระลึกนะครับ
เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ
ถ้ายังมีเวลาท่านใดสนใจก็เชิญได้ครับ
จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี
ท่านใดที่ อยากจะ มาชม กุมารและกุมารีเล่นเรือน้อยๆนะครับที่เป็นตุ๊กตาดินเผาอยู่ด้านหน้าประรำก็สามารถมาชมแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับในช่วงเวลานี้
ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรสอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ
พิธีก็จะเริ่มในอีกไม่ช้านะครับ
เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย
ถ้าท่านใดเสร็จกิจใดๆแล้วก็ขอเชิญเข้าสู่ที่นั่งนะครับได้เลยครับ
เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ
ขอบคุณครับ
เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นโผฏฐัพพะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นธรรมอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในรูป เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งเสียงโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งเสียงโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในเสียง เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งกลิ่นโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งกลิ่นโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในกลิ่น เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งรสโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งรส
ครับท่านที่ได้ผ้ามาแล้วนะครับเดินเข้ามาเลยนะครับเดินเข้ามาในงาน แล้วก็แยกซ้ายแยกขวาออกจากฝั่งปรำแล้วก็เดินอ้อมปรำไปเข้าสู่ที่นั่งนะครับก่อนเข้าสู่ที่นั่งเนี่ยก็จะมีโต๊ะวางผ้า นะครับวางผ้าก่อนแล้วก็เข้าสู่ที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยครับเดินตามเส้นทางไปเลยนะครับมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกอยู่ขอบคุณนะครับ
กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในโผฏฐัพพะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในธรรม เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี จิตที่หลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ธาตุที่พึงพรากได้5ประการนี้5ประการเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุในธรรมวินัยนี้มนสิการถึงกามทั้งหลาย จิตของเธอย่อมไม่แล่นไปย่อมไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ตั้งอยู่ ย่อมไม่น้อมไปในกามทั้งหลาย แต่เมื่อเธอมนสิการถึงเนกขัมมะ จิตของเธอย่อมแล่นไปย่อมเลื่อมใส ย่อมตั้งอยู่ย่อมน้อมไปในเนกขัมมะ จิตของเธอนั้นชื่อว่าเป็นจิตดำเนินไปแล้วอบรมดีแล้วตั้งอยู่ดีแล้วหลุดพ้นดีแล้ว พรากออกดีแล้วจากกามทั้งหลาย อาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่าใด ย่อมเกิดเพราะกามเป็นปัจจัย เธอหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่านั้น เธอย่อมไม่เสวยเวทนาที่เกิดเพราะเหตุนั้นนี้เรากล่าวว่า เป็นการพรากออกแห่งกามทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง เมื่อภิกขุมนสิการถึงพยาบาท จิตของเธอย่อมไม่แล่นไปย่อมไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ตั้งอยู่ ย่อมไม่น้อมไปในพยาบาท แต่เมื่อเธอมนสิการถึงความไม่พยาบาท จิตของเธอย่อมแล่นไป ย่อมเลื่อมใส ย่อมตั้งอยู่ย่อมน้อมไปในความพยาบาท จิตของเธอนั้นชื่อว่าเป็นจิตดำเนินไปดีแล้วอบรมดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วพรากออกดีแล้วจากพยาบาท อาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่าใด ย่อมเกิดเพราะพยาบาทเป็นปัจจัย เธอหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่านั้น เธอย่อมไม่เสวยเวทนาที่เกิดเพราะเหตุนั้นนี้เรากล่าวว่า เป็นการพรากออกแห่งพยาบาท ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง เมื่อภิกขุมนสิการถึงวิหิงสา จิตของเธอย่อมไม่แล่นไปย่อมไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ตั้งอยู่ย่อมไม่น้อมไปในวิหิงสา แต่เมื่อเธอมนสิการถึงอวิหิงสา จิตของเธอย่อมแล่นไปย่อมเลื่อมใสย่อมตั้งอยู่ย่อมน้อมไปในอวิหิงสา จิตของเธอนั้นชื่อว่าเป็นจิตดำเนินไปดีแล้วอบรมดีแล้วตั้งอยู่ดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วพรากออกดีแล้วจากวิหิงสา อาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่าใด ย่อมเกิดเพราะวิหิงสาเป็นปัจจัย เธอหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่านั้น เธอย่อมไม่เสวยเวทนาที่เกิดเพราะเหตุนั้นนี้เรากล่าวว่าเป็นการพรากออกแห่งวิหิงสา ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง เมื่อภิกขุมนสิการถึงรูปทั้งหลาย จิตของเธอย่อมไม่แล่นไปย่อมไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ตั้งอยู่ ย่อมไม่น้อมไปในรูปทั้งหลาย แต่เมื่อเธอมนสิการถึงอรูป จิตของเธอย่อมแล่นไป ย่อมเลื่อมใส ย่อมตั้งอยู่ย่อมน้อมไปในอรูป จิตของเธอนั้นชื่อว่าเป็นจิตดำเนินไปดีแล้วอบรมดีแล้วตั้งอยู่ดีแล้วหลุดพ้นดีแล้ว พรากออกดีแล้วจากรูปทั้งหลาย อาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่าใด ย่อมเกิดเพราะรูปเป็นปัจจัย เธอหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่านั้น เธอย่อมไม่เสวยเวทนาที่เกิดเพราะเหตุนั้นนี้เรากล่าวว่าเป็นการพรากออกแห่งรูปทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งเมื่อภิกขุมนสิการถึงสักกายะ จิตของเธอย่อมไม่แล่นไปย่อมไม่เลื่อมใส ย่อมไม่ตั้งอยู่ย่อมไม่น้อมไปในสักกายะ แต่เมื่อเธอมนสิการถึงความดับแห่งสักกายะ จิตของเธอย่อมแล่นไปย่อมเลื่อมใสย่อมตั้งอยู่ย่อมน้อมไป ในความดับแห่งสักกายะ จิตของเธอนั้นชื่อว่าเป็นจิตดำเนินไปดีแล้วอบรมดีแล้วตั้งอยู่ดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วพรากออกดีแล้วจากสักกายะ อาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่าใดย่อมเกิดเพราะสักกายะเป็นปัจจัย เธอหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทุกข์และความเร่าร้อนเหล่านั้น เธอย่อมไม่เสวยเวทนาที่เกิดเพราะเหตุนั้นนี้เรากล่าวว่า เป็นการพรากออกแห่งสักกายะ ภิกขุทั้งหลายความเพลินในกามก็ดีความเพลินในพยาบาทก็ดี ความเพลินในวิหิงสาก็ดี ความเพลินในรูปก็ดี ความเพลินในสักกายะก็ดี ย่อมไม่บังเกิดขึ้นแก่เธอ เพราะความเพลินในกามก็ดีความเพลินในพยาบาทก็ดี ความเพลินในวิหิงสาก็ดี ความเพลินในรูปก็ดี ความเพลินในสักกายะก็ดีไม่บังเกิดขึ้น ภิกขุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่มีอาลัยตัดตัณหาได้แล้วคลายสังโยชน์ได้แล้ว ทำที่สุดทุกข์ได้แล้วเพราะละมานะได้โดยชอบ ภิกขุทั้งหลายธาตุที่พึงพรากได้ห้าประการนี้แล ผู้มีจิตอันหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารสงบระงับแล้วเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสก่อนๆย่อมบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่
ครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับ ท่านที่มาถึงบริเวณงานนะครับจอดรถไว้แล้วก็เดินตามทางปูนมา ตรงเข้ามาสู่ศาลากูตาคาระศาลานะครับ ท่านจะเห็นช่องทางเข้านะครับ หลายสิบช่องทางเลยแล้วก็ตรงนั้นจะมีผ้าให้ท่านหยิบนะฮะหยิบผ้าแล้วก็เดินเข้ามาตามเส้นทาง พอถึงศาลาก็แยกซ้ายขวาแล้วเดินตามทางไปวางผ้าก่อนนะครับที่โต๊ะวางผ้าตรงกลาง วางเฉพาะผ้านะครับส่วนคำกล่าวถวายนั้นที่เหน็บมาท่านเก็บไว้กับตัวนะครับเดี๋ยวเราจะได้ กล่าวถวายพร้อมกัน <coughs> เมื่อวางผ้าเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นั่งนะครับสามารถหาที่นั่งได้ตามอัธยาศัยนะครับ
ทำให้เป็นเหมือนตาลยอด
ด้านซ้ายมือของท่านเวลาท่านนั่งหันหน้าเข้าหาประรำนะครับจะเป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ ของทีมพุทธวจนเรียลนะครับ ท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำจะอยู่ตรงลานจอดรถที่อยู่ด้านขวามือนะครับมีไฟเปิดอยู่ครับขอบคุณครับ
ย่อมรู้ชัดว่าโมหะเราละได้แล้วตัดรากได้ขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มี และมีอันไม่เกิดอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีปัญญาอันหลุดพ้นแล้วด้วยดีเป็นอย่างนี้แล การเข้าไปหาเป็นความไม่หลุดพ้น การไม่เข้าไปหาเป็นความหลุดพ้น ภิกขุทั้งหลายการเข้าไปหาเป็นความไม่หลุดพ้น การไม่เข้าไปหาเป็นความหลุดพ้น ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติซึ่งการมาการไป การจุติการอุบัติ ความเจริญความงอกงามและความไพบูลย์ของวิญญาณโดยเว้นจากรูปเว้นจากเวทนา เว้นจากสัญญาและเว้นจากสังขารดังนี้นั้น นี่ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลย ภิกขุทั้งหลายถ้าราคะในรูปธาตุในเวทนาธาตุในสัญญาธาตุในสังขารธาตุในวิญญาณธาตุ เป็นอันภิกขุทั้งหลายละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้อารมณ์สำหรับวิญญาณย่อมขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงามไม่ถูกปรุงแต่ง ย่อมหลุดพ้นไป เพราะหลุดพ้นไปจึงดำรงอยู่ เพราะดำรงอยู่จึงยินดีพร้อม เพราะยินดีพร้อมจึงไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว